ท่าที่1นะครับ เป็นท่าที่สร้างความทนทานของกล้ามเนื้อ core body แล้วก็ส่วนแขนและหัวไหล่นะครับ ท่านี้จะทำให้มี balance ในการเล่นวอลเลย์ได้ดีขึ้นนะครับ ท่านี้จะทำ 15 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับ ทำทั้งหมด 3 เซตครับ ท่าที่2นะครับ จะสร้างความทนทานของกล้ามเนื้อขานะครับ จะช่วยให้สามารถ take ตัวได้ดีขึ้นนะครับ ท่านี้จะทำทั้งหมด 20 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับ ใช้ 3 เซตครับ ท่าที่ 3 นะครับ จะเป็นการสไลด์ไปด้านข้างนะครับ จะทำด้านละ 15 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับ จะทำด้านละ 3 เซตครับ ท่านี้จะได้ muscle endurance ส่วนขานะครับ